สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายแววสิพาไปเบิ่ง พาพี่พาน้องไปเบิ่งไอ้จ้างเขาเกี่ยวเกาะข้าวดีดออกซั่น ยายแววบ่เคยเห็นจักเทื่อหรอก แล้วก็บ่ฮู้จัก แต่เวทว่าจ้างเขาเกาะข้าวดีดก็สิไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด แต่เวทพาเขาไปที่ละสองมื้อแล้วจ้ะ จะได้ข้าวต้มขนมผลหมากรากไม้ไปสู่เขากิน ไป พ้อกันอยู่ทุ่งนาจ้ะ บ้านใดบ่ฮู้ ตามภาพเราใช้กัน
เป็นคนขับเนาะ มีตี้ใส่แต่ เอารถเครื่องไป
สะพายอ่ะ
สะพายก็ได้ จะอ้วนว่างรถเครื่องไป เขาเอาไปส่ง
เอารถเครื่องจะอ้วนไปดูซิเกอร์ ล่างแต่ว่ามันแรงจับพอดี
ไป
ได้ยินแต่เพิ่นว่าข้าวดีด ข้าวดีด เดี๋ยวแวะมาฮอดแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปนี่ พี่น้อง เบิ่งข้าวดีดซั่น ขาวๆ น่ะ เหมือนดอกหญ้าเลย ไปเบิ่ง แก่ ไอ้ที่ไอ้แก่ๆ นั่นก็จะเริ่มมันนี่แล้ว แต่มันเหมือนข้าวน่ะเนาะ ต้นมัน แม่นหมดเลย
สีขาวสีแดงแต่
สีขาวสีแดงเลย เบิ่งพอใกล้ๆ เหมือนใบข้าวเลย เหมือนข้าวเลย นี่ ตัดแล้วมันสิถอกขนาดถอก
มันสิมีเข้าอยู่
มันเป็นข้าวนั่นแหละ
แต่มันกินบ่ได้กะ
มันกินได้กะนี่ ข้าวอันนี้กินบ่ได้นะ ข้าวดีดเนี่ย
ขายมันยังบ่เอา
นะ
เอานี่หลวงนี่
อ๋อ <laughs> ข้าวดีดนี่ มันสูน ถ้ามันสูนกับข้าวเฮา ถ้าบ่ตัดทิ้งนะ เวลาถอกไปอะ เวลาไปขายให้พ่อค้า พ่อค้าเพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่ฮับซื้อจ้ะ ถ้ามันผสมกับข้าวเฮาอะ เฮาต้องกำจัดทิ้ง
นี่เลย
นี่
มีความรู้
มีความรู้ คุณ ผู้มีความรู้แท้
คุณสีขาว
ฮะ อ้าว มันเหมือนกันคะ
ฮะ
มันเหมือนกัน
เออ <laughs> คนละอย่างแต่
ลูกไหนมาปะล่ะประเดียวอ่ะ
ปีแล้วมีปอปีแล้ว
ปีแล้วคือลูกสองคนจ้าตายหมดอ่ะ
พอปีไหนมาก็ล่ำ
ขี่มาตัวรถเที่ยว
ดูเขาเที่ย
ดู
เนาะ ข้าวเจียบแบบนี้นะ ข้าวดี ข้าวลายเถียงกันพุ่นเลย ที่หันขาวๆถ้าจะแม่นหมดแหละ
ไอ้ว่านั่นน่ะ
เออ
แม่นหมดเลย
อันนี้กันนักนี่ตักขวางเลยนะ เอาท่อนกันให้ได้หลายไหลนะ
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาว่าขึ้นอ่ะ
ฮะ
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาพูดเลย
น้องจ้าน้องนะ สีแดงก็มีสีขาวก็มี
มี2,000
มี2,000
พันแดงพันขาว
พันเขาดี หอยกันหลาย
เก็บหอย
2,000 2,000 5,000
แม่เกิบอกนี่บอกหัวมันก็ อันนี้พันธุ์สีขาว
นี่สีขาว แต่มันเป็นข้าวนั่นแหละว่ากะ
อืม
เป็นข้าวนะพอไว้ก็เป็นข้าวนะ นี่ก็เป็นข้าว แต่บไดีกินดีใจ ถ้าปล่อยให้มันแก่ เอาไปขายเขาก็มาฮับซื้อเอา ปลาข้าวหอยนะสุดยอดเลยนะ หอย นี่เม็ดมันเริ่มแก่หรือจะได้
สีดำไง
สีดำนี่อ๋อมันมีหาง นี่เม็ดมันจ้ะมันมีหาง
หนวด
เนี่ย หางยาว แม่นแบบได้คล้ายๆข้าวบาเล่เนาะ
ถ้าเข้าปกติบ่มีหางไป
บ่มี
มี
เขามีหางเนี่ยมันกลายพันธุ์ ถ้าเขาธรรมดาบ้านเขาหา เนี่ยแต่นี่มันจะเป็นเนี่ย นี่จ้ะ
พักกินข้าวน่ะ กินข้าวตอน
นี่ไปแล้วถ้าถึงถูกวัน
เด้อมาเด้อ
ลาบลาบไหม ดู
ยังเด้อยังเด้อ
เก็บปวดโตกัน
ยังหันให้กันเด้อ
ลาบหมูกับผัก
ทอดเด้อ
ผักละ
เดี๋ยวเขาขอนั่งเย็นไป เก็บปวดโตกันไป
ผักให้เขา
อ้าว กินโลดกินโลดได้แล้ว คนตั้งห้อนเหลือ อันนั้นเอาแล้วเจ้าเขาไปไหนอยู่ที่นั่นรถเหรอ
นั่นรถ
กินกันน้ำ
ลาบโขเลย
โอ้โห โอ้โหลาบโข
แต่ลาบนี่ก็จะเป็นหูดับกัน
กินสะพานมากินที่ของเอาไปอ้วนเนี่ย เออ
มีดก็ว่าเอา
มีดมา เอา ฮ้อนแต่ฮ้อนว่า
ฮ้อนแต่ฮ้อนวันนี้ฮ้อน เหมือนเราคนละคน ว่าโทษไปนะ เดี๋ยวมาขวดน้อยมาเลย
หวานมันกรอบ
กรอบ ของคนเนี้ยนะ
ไปมาแม่ของกินเลย แก้เกลือ ถ้าแก้แล้วก็อันนั้นก็เป็นย่าม เออ อันนี้ก็อาย
น้องอาย
น้องอาย อันนั้นห่อใหญ่น้อย อันนี้ห่อน้อย เจ้ากัน
เนี่ยแอป
เอา เอา เอา
มา ยังน้ำกัน
ด้วยกัน ลาบไก่ ลาบไก่ ลาบไก่
รีวิวแบบนี้อย่างพ่อ นี่ลาบหมู ผัดมะระ ลาบไก่ น้ำพริกน้ำปู แอป
ตัว
แอปสมอง
แอป เออ แอปออ แอปสมอง แกงป่า
แอปสมอง
น่าก็ลอง มากินข้าวคนเดียว มากับได้กินข้าวคนเดียว
เครื่องยุ่มตี อ๋อ ยุ่มตีนะครับ
บ่ฮู้จะกิน บ่ฮู้จะยากหยัง
ขอนั่งไว้เลย ขอจะอันปิ้งเนาะ
เอาไปนึ่งแล้วก็เอาไปอัน
นึ่งแล้วย่าง จะมาแอนไฟได้
แม่น
มาเปลี่ยนหัวข้ามนี่ไปร้อน
จะนั่ง ตีมันก็คุ้มนี่ใส่มะกรูด
แปลงก็เกลือแล้ว
ตะไคร้ ก็ตะไคร้ใส่มะกรูด
เนี่ย พริกน้ำปู
ไม่โอ้
เห็นนะเข้านี่
แล้วอย่างนี้
เลย
นี่ปลาหลวงฮอนะปลาหลวงฮอมะเขือนะ
กับพระพงแต่ว่าเนาะ
มันจะมา
จะมามันมีอย่างห่อเข้าโอ้แต่ก็ยังบ่มาก็เข้าไปเลยไปเตยนะไม่หลวงคนไม้เนาะ ผมมันมีสแตงซื้อกับข้าวนะของเนาะ
ผมมีตังค์ซื้อข้าว
เราบอกห่อไม่ได้ห่อข้าวหมูเลยบ่มาน่ะ
มีตังค์ของเขา
เด้อก็ยังบ่มา
บ่
มันเหงา
ห่อเข้า
ว่าเนาะ
เหงาอู้แป๊บยังคนเหงาแต่เจ้า
ปหลวงคนไม้นักนักในเข้าไหนเนาะ
ว่า
กับข้าวกับเลิกไปเตย เป็นสองคนเหรอ
จิ้มน้ำพริกน้ำปู มาเด้อค่ะกินข้าวนำกันทงนะ แซ่บๆจ้าของห่อนๆนะคะ แล้วย้อนให้ละกิน
แซ่บๆตรงนะ
เรากินข้าวแล้วกันมา กินข้าวน้ำเพลิน
น้ำตุ้งนะ
กาดมาเฮ็ด
โอ้ย
ปูเก่าปูดำ
ปีนี้ บ่ตันออกแต่นั้นน้ำปูใหม่เนาะ
ตายเน็ตของจากใน
คนเนี้ยแล้วเนาะ
ได้
ถ้าป่านนั้นเนี่ยต้มบ้านเขาเนาะ
ร้านไหนร้านนี้กัน เดี๋ยวไปสั่งมากัน
แม่ก็มาต้มนี่ก็เคยไปต้มอยู่ไหนบ้านพุ่นต้มได้อะในบ้าน ก็ต้มได้
นี่น้ำปู
มาเลยมาเลยไหนเป็นวันได้
เดี๋ยววันพระ มาเด้อมาเด้อ
เอาจริงเนาะ
ข้าวเหนียวติดมือ
ให้น้ำเย็นไหมใส่กระติกไหม
เขาอีกหน่อยกินผลไม้ตาม
ปีแล้วยังมันถูกป้นกันเนาะปีแล้วจ้างมาปลูกนะ ปีนี้จ้างมา
ก็ยาแหละ
แล้ว ก็จ้างนี่แหละมือฉบังนี่ละ
ปีหน้าปะป้ากันแล้ว
ไม้ซ่อมเข้า
ไม่จ้างแล้ว
<laughs> ไม่น่าเมียจ้าเขาดี
ปีนี้จ้างมาเพาะเขาดีอีก
เดี๋ยวเพิ่งเรียก
ปีหน้าเขาดี
อ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาสมีกันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า เอากันมันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มันของงาม
มันก็
ของคนงามของเจ้าของ
ยังไม่ทายติดต่อที่มันมีดอกไม้สีม่วงสีขาว
กลางทุ่ง
ใช่ค่ะ